เฮ้ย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 
อ่าเบรกสี่เบรกสี่ไปดูต่อเลยไหม
อ่ะมาต่อมาต่อมาต่อถ้าเวลาเหลือจะได้มา มารีวิวกันอีกทีหนึ่งบายหมอแม้ตายไม่ตาย
จ้ะ ไม่ตายหรอก
จริงๆตายแล้วก็จบเลย
มันมีอีกหลายฉากที่อยู่ในตัวอย่าง
ฟิล์มกันรอยโฟกัส Samsung Galaxy Note สี่
หลอก
ตายไม่ได
ฉันส้งสัยว่าอารยาใส่ยาพิษลงไปในข้าวต้ม
นายเข้าใจผิดแล้วมั้ง
ถ้าไม่เชื่อนายก็ลองชิมดู
แต่ถ้าสมมติมีก็คือตายอะเนาะ
<laughs> เป็นการวัดใจ
ไม่แต่แม้ต้องรู้ว่าแบบอารยาไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก
เออนางเชื่อไงนางเชื่อใจ
อ่า
นางรู้ว่าอารยาเป็นคนดี
นางก็แบบผมขอสี่คำเนี่ยเหรอ
อารยาเธอใส่ยาอะไรลงไป แม่ทำใจดีไว้
ฉัน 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 ฉันสบายดี
แล้วทำเพื่อ
ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ทำเพื่อแกล้งเพื่อน
แกเล่นอะไรของแกวะแม่
อ่าฮะ
ก็เห็นนายอยากให้ในข้าวต้มมันมียานักนี่หว่า
อืมโอเครับ
อ่
แต่ฉัน
ได้
า
เห็นอารยาใส่ผงสีขาวลงไปจริงๆ
รับได้
หรือเธอจะปฏิเสธ
เกลียด การยืน
ใช่ฉันใส่จริงๆ แต่ว่าฉันใส่ยาบำรุงเลือด ไม่ใช่ยาพิษ
แต่ acting อารยาทำไมต้องหลบซ่อนแบบนั้นนะ
เออ <laughs> ขนาดนั้นใช่ไหม
แล้วทำไมเธอต้องทำตัวลับล่อๆด้วย
เออ
ก็ฉันไม่
อ่า
ตอบ
อยากให้คุณท่านรู้นี่คุณท่านไม่ชอบกลิ่นมันอะ
ช่วยไม่ได้ มันทำตัวน่าสงสัยเอง
ฉันวางไว้แล้ว
แต่เธอดูแบบ
มากไปใช่ไหมเออ
งั้นก็ช่วยรู้ไว้เลยนะคะว่า คุณแล้วก็ครอบครัวของคุณเนี่ย จะคิดว่าฉันเลวร้ายขนาดไหนเนี่ย
อืม
เธอระวังทั้งโลกอ่ะเธอไม่ได้ระวังแค่คุณย่า
ฉันไม่สน แต่ถ้าจะคิดถึงขนาดที่ว่า
แต่เข้าใจได้
ฉันจะไปทำร้ายคุณท่านเนี่ย
อ่ะต้องดราม่า
คนที่มีพระคุณที่สุดในชีวิตของฉันเนี่ย
ขึ้นอีกลูก
มันจะดูถูกเกินเกินไปแล้วนะคะ
ตกลงมันก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นชาวีก็
มันจะเหมือนปลอมนิดนึงอะอะไรยาว
ขอโทษอารยาเขาซะจะได้จบจบ จะโกรธกันไปทำไม พรุ่งนี้ก็วันเกิดย่า
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะคุณท่าน หนูโตพอที่จะไม่ถือสาอะไร ส่วนคุณนี่ ถ้าเกิดว่าหมดธุระแล้วเนี่ยก็เชิญค่ะ คุณท่านจะได้ทานยา พี่หมอคะ ช่วยจัดยาให้ด้วยนะคะ
ยุงเยอะมากนะบ้านหลังนี้ตอนกลางคืนอะ
เมาโล
ยุงแบบ ยุงเป็นแบบ
เมา location
ยุงเป็นแบบโอ้โห แต่เราชมนะเราอันนี้เราชอบเองตอนเราถ่ายว่าเขาแบบฝ่ายไอเนี้ย
อันนี้เป็น
prop ฝ่ายอะไรเงี้ย decorate สวยนะ
อืม
จากที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีพื้นด้วยนะไม่มี
แล้วไม่ไม่ขนาดนั้นเยอะไปมีมีมีโครงบ้าน
อ๋อมีบ้าง
สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ให้ อันนี้ได้รับเชิญ
ก่อนอื่นดิฉันต้องขอโทษที่มาขัดจังหวะความสนุกสนานของ
คุณนงพังงาใช่ไหม
ไม่รู้จักนะ
ทุกท่านนะคะ
ใช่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 
เพราะตอนนี้ดิฉันขอที่จะกล่าวคำต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการ สู่งานฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบแปดสิบ
ขอที่จะกล่าวนะ
อืม
ปี ของคุณย่าสมหญิงอมราภรณ์คุณย่าเป็นที่รักของตระกูลอมราภรณ์
นิดนึงแต่อ่ะ นี่เป็นครั้งแรกป่ะที่เราได้ยินคำว่าอมราพร
และซี อีโอที่เคารพ ของกลุ่มอมราภรณ์คอร์ปอเรชั่นค่ะ
บ้านอมรพร ไม่ไม่นะก่อนหน้าดิ
ใครพูดอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะตระกูลอมราพร
และไฮไลท์ของงานในวันนี้นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอย
หญิงย่าก็หญิงแม่เคยพูดแล้วนะถ้าจำไม่ผิด
ฉากเปิดเหรอเออมันไม่แน่ใจนะ
ในทุกๆปีนั่นก็คือการแสดงสุดพิเศษจากคุณชลดาอมราภรณ์
ไม่แต่แค่จะบอกว่าถ้าสมมติอันนี้เป็นครั้งแรกเราว่ามันไม่แกรนพอ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเธอไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังจริงๆ
ชนลี่ใช่ไหม
ชลดา
คือชื่อนาง
เธอจะมากับการแสดงในชื่อชุดโชว์ว่า Me Against the Music เชิญรับชมได้เลยค่ะ
น่าจะเป็น Me Against the World <laughs> อุ้ยได้ นี่เรียนโรงเรียนเดียวกับฉันหรือเปล่าไม่ใช่ละสถาบันที่ฉันเรียนไม่ได้อุ้ยแต่ท่าโอเคท่าโอเค
ฉันเกลียดฉันเกลียดปุ๊กกี้เป็นคนมี talent ทางอะไรแบบนี้มาก
เอ้ยใกล้เคียงนะสีได้โอเคเลย
แล้ว
แต่นิ้วก้อยโดดไปนิดนึงต้องเอานิ้วก้อยนิ้วก้อยขวาลงนะ
แล้วศรัทธานางมากตอนนางเล่นน่ะเพราะเข้าใจมากว่าต้องรวบรวมความกล้าแบบ
เออ
ทุกคนมองนางคนเดียวอ่ะ
แต่ถ้าคนเล่นไวโอลินเป็นจะรู้ว่า
จะรู้ว่ามันไม่จริง
ถ้าถึงท่อนเนี้ยมือจะไม่ใช่อย่างนี้แล้วนะ
เออมันจะปลอมแหละ
เออแต่ว่าโอเค
แต่นี้เรามองเป็นทาง comedy เราก็เลยไม่ติดกัน
เออ มัน acting มันยังเข้ากับจังหวะเพลงอยู่
เออ
<laughs> คุณย่าคุณสาดน้ำใส่นะ
นี่เดินฟองด้วยกัน
<laughs>
สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณย่า หวังว่าการแสดงชลลี่เนี่ยจะทำให้คุณย่ามีความสุขนะคะ
ขอบใจมากชลลี่ อืมหนูเนี่ยเก่งมากๆมีเสียแรงที่ย่าเนี่ยอุตส่าห์ส่งให้เรียนไวโอลินตั้งแต่เด็กๆ
ชลลี่เปิดเทปนะคุณย่าชลลี่ acting เอา
เพราะเมื่อกี้จะถาจะบอก
คุณย่า
ว่ามัน
อยู่ว่า มันมีเสียงดนตรีอื่นด้วยแต่เราก็ยังคิดว่า
ด้วย
สุขสันต์วันเกิด
ก็เป็นไปได้ที่จะเปิด backing track แต่สรุปคือเปิดเทปทั้งหมด
อ่า มันจะต้องเป็นเป็นเป็นมุกเป็นมุก
อืม
ไม่น่าจะต้องสิ้นเปลืองเลยนะชาวี
แค่คุณย่าชอบผมก็ดีใจแล้วครับ เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ
ประคองแขน
อืมนี่ฉันยังเก็บไวโอลินอยู่ข้างหลังนะ
ไหนไหนเธออยู่เหรอ
เก็บยากมากอยู่ข้างหลังเก็บไวโอลินอยู่เมื่อกี้
สวยมากเลยค่ะคุณแม่ คุณแม่คะ
โอ้ถ้าเธอไม่ทักก็ไม่มีใครเห็นหรอก
หลานน่ารักขนาดเนี้ย คุณแม่น่าจะทำพินัยกรรมยกทรัพย์สมบัติให้เป็นของขวัญนะคะ
ฉันตั้งใจเก็บนะฉันกลับมาแล้ว
อ๋อ เธอก็บอกพี่แมวว่าเก็บนี่เธอหลุดเธอยิ้มเหรอ
ไม่ฉันคุยว่าฉันเก็บไวโอลินเสร็จแล้ว
ของขวัญวันเกิดของผม
อ๋อ
คืออนุญาตให้คุณย่าทานข้าวขาหมูได้หนึ่งวันเป็นของขวัญครับ
อ๋อปกติต้องควบคุมเหรอ
ขอเพิ่มเป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวอีกสักอย่างจะได้ไหม
นำนำป่วย
ได้นะ
ปลาเรียวเซียว
ได้สิครับ
ต้องเป็น
มีจริงๆใช่ไหมปลาริวกิว
มันมีปลาเรียวกิวกับปลาเรียวเซียวนะ
ดีจัง
อ๋อ
ฉันอยากให้ทุกๆวันเป็นวันเกิดของฉันแบบนี้จัง
ชุดชุดอารยาฉันว่าแบบผู้หญิงนี้แบบอยู่ในโลกไหนตอนตอนนั้นก็ถามนะ
อ่าเออ
อะ
ว่าเนี่ยถ้าออกงานแล้วใส่ชุดนี้นางอยู่ในโลกไหน
ไม่ได้อยู่โลกไม่ได้อยู่โลกเดียวกับทุกคนอะเป็นโลกคู่ของอารยาแข่งกับโลกคู่ของใหม่
เออฉัน ฉันก็แบบนิดนึงอ่ะ
คุณหญิงกิ่งเพื่อนย่าโอ้ย
หญิงกิ่ง
อ๋อนี่ก็ tie-in เนาะ
ตายแล้วอุตส่าห์ส่งข้อความมา
ถือว่าเนียนไม่เนียน
อันนี้เนียน
<laughs> แม้นี่เขาน่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย
อันนี้เนียนกว่าตู้เย็น ตู้เย็นดูบังคับไปนิดนึง
ตอนนี้เนี่ยเขากำลังอยู่บนเตียงให้หมอดึงหน้าอยู่ที่สวิสนะ ยังไม่ลืมวันเกิดของย่าเลย เอ่อ thank you
นี่คืออืม
miss you อารยา แล้วเธอไม่มีของขวัญให้ฉันเหรอ
ฉันรู้สึกว่าชุดนั่งแบบนิดนึงอ่ะฉันแบบนางไม่เคยไปมหาลัยถูกป่ะ
แต่งอย่างนี้ก็ไปได้
มันอาจจะไม่มีราคาค่างวดอะไร
ให้หนังสือเหรอ
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณท่าน
ต้องมีความหมายนะ
อ่ะเดี๋ยวดูกัน
จี พี อาร์ เอส ชีวิต
อันนี้ครูอุ้ยเหรอ
อืมหนังสือเล่มเนี้ย
อืม
ฉันได้ยินใครต่อใครพูดกันมาหลายคนว่าดีมาก
เออ
ค่ะ
คนเราแค่มีปัจจัยสี่พอประมาณ มีสุขภาพเป็นปกติ ก็มีความสุขแล้ว สิ่งอื่นๆล้วนเป็นส่วนเกิน ยิ่งหายิ่งมีภาระมาก
น่าจะไอ้นี่หน่อยเนาะ
อารยา
เอาแต่โอเคนะหมายถึงว่า
น่าได้ไหม
เธอหนังสือบ้าอะไร
คุณย่าจะโฟกัสว่า
เออ
คุณย่าเนี่ย
ไม่อยากได้
จะหักหน้าฉันใช่ไหม
นี่คุณพูดอะไรของคุณคะ
ต้องสั่นขนาดนั้นเนาะ เป็น character design
เออดีไซน์ใหม่
ฮัลโหลค่ะทุกคน บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญคุณย่าสมหญิงอมราพรขึ้นมาตัดเค้กฉลองวันเกิดค่ะ
โอ้ย มันมีอันหนึ่ง
ตัดออกใช่ไหม
ใช่แต่เดี๋ยวเพราะกล้องสังเกตไหมว่าจะมีคนคนหนึ่งที่นั่งหลับอยู่อะ
ไม่สังเกต
ตอนที่ชลลี่เล่นอะมันจะมีรอรอมันมันเห็นชัดนะเมื่อกี้
ไม่เห็นไม่เห็น
อย่าไปถือสาชาวีมันเลยครับ
ที่รู้
ไม่เออได้ได้ได้
มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอะ
เออ
ก็รู้แล้วค่ะ
เพราะเพราะมันไม่ได้มี insert ไง
เพราะมันต้องกลับไปตบมุกนั้นอีกรอบ
แต่บางทีก็เหนื่อยที่ต้อง
หรือ
หนึ่ง
สู้แบบตัวคนเดียวแบบนี้ค่ะ
เขาตัดล้วนทั้งหมดออกไงไม่แต่เราไม่เห็นจริงๆนะ
รอรอรอมันมีมันมีพี่เห็น
เราเราไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไรไป
ดิฉันขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันนี้เอาละค่ะดิฉันจะรีบพูดให้จบ
อ่า สมทบเล่นดีอ่าลิซ่าเล่นดี
เร็วๆพวกท่านก็จะได้กลับไปดื่มไปกินกันต่อ
มูมัวเล่นดี อ่า
เรื่องแรกถึงเวลาที่ดิฉัน จะยุติหน้าที่ ประธานกรรมการบริหาร อมราภรณ์คอร์ปอเรชั่นสักที
คือเรื่องนี้นี่ใช้เครื่องดนตรีของคุณพิซซ่า
WeChat Social Application
เนาะ เพราะว่ามีวงออ เคสตราบางกอกซิมโฟนีประกอบแต่โอเคอะเพลง
Doom Doom by Sabina
ไม่เป็นไร
มันลง
ถึงแม้ว่าสิ่ง
อ๋อยังไม่หมดใช่ไหมโอเค
ยังไม่หมด แต่นี่โอเคเพราะมันกำลังจะเข้าว่าอ่ะแล้วเรื่องเรา
แล้วจะยังไงต่อ
conflict แรกที่จะมาคืออะไรอ่ะเบรกหน้ามาเจอกันเบรกสุดท้ายปะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วต่อโอเคโอเคเบรกสุดท้ายละ
เข้าเบรกก่อนแล้วกันเนาะอ่ะพักเจอกันจ้ะ
อ่ะเจอกันครับ